ตัดไขมันพี่น้อง ฮ่าฮ่า เนื้อเศษพอดี เนื้อเศษมาพ้อกันอีกแล้ว เนื้อเศษมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะบ่แพงเด้อ ของถืกเนี่ย ซอยไปให้มันหนาแฮง นี่ เบิ่ง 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 ซอยออกมันเป็นแบนพี่น้อง ซอยแล้วนะ เอาลงไปหมักเกลือเลยพี่น้อง เกลือเลย
นิดเดียว พอเฮาโรยเลย
เวลาใส่เกลือใส่แบบนี้นะพี่น้อง นี่ไปเลย <laughs> มันงูเห่าเลย ซอสจังหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่มันเข้มเนาะ หอม ใส่เอากินซื่อๆ ซอสถั่วเหลือง หมัก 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 เอาไปปิ้งเลยทีเนี้ย ง่ายๆ กินจะจ่อ สารบอกว่า เอ้ย นั่งไฟก็ฮ้อนฮ้อนไฟอยู่เนาะ เออย่างไป ดึงไปพี่น้อง โอ้ย มันบ่เบิดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดไงบัดนี้ มันเหลือเฮ็ดไงบัดนี้ ยับหน่อยนึงเด้
ว่าคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไร เข้าใจว่าลูกเนี่ยเต็มใจกินเอง ค่ะ เพื่อนๆ ในอินฟลูเนี่ยไม่ได้ผิดหรอก ถ้าผิดก็คือผิดที่อะไรนะ ผิดที่ หน่อยนะฮะ เนี่ยไอ้คนที่พูดเนี่ยมาหาหน่อยนะ นะ
ซอย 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 น้ำตกพี่น้อง นี่น้ำตกของแท้ ของแท้ ของแท้ เอ้ย ของแท้พี่น้อง ต้อนรับปีใหม่ของแท้ ใส่ลงไป ฮ้อนๆ เลย ฮ้อนๆ เลย แหม คลิปปีใหม่ มากินข้าวกันมาพี่น้อง เนื้อเศษ เนื้อเศษ 260 บาท ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เนื้อเศษเด้อ โอ้ มันหลายแท้ เต็มคำเบาเลย คำเขาเลย
จ้ำให้ดูอีก
พี่น้อง ผมก็เลย ลองกินเผ็ดๆ เลย ผักขมป๊อปอายพี่น้อง ผักขมป๊อปอาย เนื้อเศษจิ้มแจ่วพี่น้อง ผักขมป๊อปอายใส่ไป เนื้อมันจะมีความมันครับความมันของเนื้อมัน ไขมัน ผักขม ผักขมเป็นผักที่มีประโยชน์นะพี่น้องเนี่ย ซิมเบิ่ง จุ่มแจ่วเลย แจ่วนัวนัว สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปเนี่ย รับคนที่เดินทางก็ขับรถระมัดระวังเด้อ รถก็หลายหลาย เศรษฐกิจไทยคนเรียนจบมาปี 2 ปีก็ซื้อรถกันเด้อ ว่าไป บ่ซื้อก็ได้เนาะ ไปมาหากันยาก ซื้อ ค่าสวัสดิ์ก็แพงแพง ซื้อบ้านอีก ว่าไป คนเฒ่าก็อยู่แบบเฒ่า คนหนุ่มก็อยู่แบบหนุ่มแหม ร่างกายยังแข็งแรงพี่น้อง ใส่นี่ได้ หมูเนาะ มันจวดๆ ผักขมเลยพี่น้องเด้อ ซื้อมา กำละ 5 บาท กำส่ำหัวนี่ 5 บาท โอ้ย จางหลาย 5 บาท หลายแฮงเลย เบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องคิดเมนูบ่ได้นี่เด้อ เนื้อเศษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาเนื้อดี เอาเนื้อเศษเด้อ มันจะมีไขมัน เอามาย่างเลย มาย่างเลย ใส่ผัก ต้มบักขมพี่น้อง สุดยอดไปดังกังเลยพี่น้อง ย่างแดงๆ เลย ย่างน้ำตกนี่ฝรั่งมันเอิ้น น้ำตกมันเอิ้นอะไรนะ เขาเอิ้นอิหยังวะ สเต็ก สเต็กพี่น้อง บ้านนอกเขาเอิ้นน้ำตก ฝรั่งเอิ้นสเต็ก